เดิมแล้วกันเล่นแบบปกตินี่
ปกติคืออะไร
ปกติคือสิ่งที่ตรงข้ามกับพี่อะพี่
นี่วีน
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ นอกจากเออเราแก๊งชายฉกรรจ์
ไม่ใช่คนไทยเหรอ
พี่เลวี่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้ามเล่นมุกเต้นะครับวันนี้
เราเอาตัวเริ่มเลย ไม่ต้องเลย
ต้องเอาเร็วหรอก
แค่นี้ก็เร็ว
แบบแบบ
วาดเสร็จห้ารอบแล้วเนี่ย
มาสิบห้ารอบ
รอบแล้ว
โหดเกินโหดเกิน
โหดเกินโหดเกิน
เดี๋ยวเวลาเร็วขึ้นแล้วทีได้เวทเลยผมเปลี่ยนเป็นทีนจริงอ่ะมาดิ
เลยนะถ้าผมปกติ
อะไรวะเนี่ย
เต้ไปท้าลุงต่อยแล้วนี่ตอนเนี้ย
อืม
โหดจัดเลย
มันชื่อเต้นี่มันมีแต่คนหลอน
วาดไม่เสร็จ
กินเร็วที
เฮ้ยเสร็จแล้ว
โอ้ยแก้ว
เฮ้ยทำไมมีแต่เต้เนี่ยทำไมเต้ถือไปหมดเลยเนี่ยไหนบอกไม่เล่นเต้ไงมึงต้องวาดมึงต้องวาดเอฟเฟกต์ให้ใหม่ให้เต้ใหม่
เฮ้ยเฮ้ยจ่ารู้จ้าเสร็จแล้ววู้ฮู้
เกิดทันเป้าเรื่องเนี้ย
เบเบลูกกลางฟ้า
ๆเออทันทันทัน
ไอ้วาดเบเบ้
แย่ว่ะ
มันเกี่ยว
อะไรวะเนี่ยใครทำเต้
ไม่นะ
ในเบเบน่ะ
แย่ว่ะ
ดับเบิลดับเบิลสิงเฮ้ย
สวัสดีเจริญ
นานี้
เคยวาดภาพนี้
ผมไม่เคยวาด
ขอโทษครับ
สวยแล้ว
จำได้แค่นี้ไม่ต้องห่วงมาแล้วมาแล้ว
ไปเดินเปลี่ยนไปแล้ว
ที่เราเป็นอะไรรูปนี้พี่
หล่อน
ก็หลอนเลย
ตีในเวนเวนเอ้ยเนี่ยไม่ว่าดี
ผมว่าพี่ชอบหน้านี้เนี่ย
เต้ว่ะ
เชียร์กี้ใครจะวาดตามมึงได้วะเต้เวลาอย่างนั้น
ผมบอกตอนแรก
โอ้ยจบแล้ว
เราผมเป็นแก้วเหล้าอ่ะขอโทษนะพี่ที่พี่เต้
เต้วาดสวย
อะไรนี่คาร์เบเดอร์เหรอ
คนเล่นเกนชินไม่รู้เรื่อง
เกนชินเพลเยอร์เหมือนกันสินะคุณเลวี่
ใช่แล้ว
ผมไม่มาเท่าเขาอ่ะเอาแล้วเต้มาไงทำไมไม่วาดให้มันเหมือนต้นฉบับเลยเล่นไปไหมเนี่ย
ดีไม่เปลี่ยนเป็นอันนี้ไปหมดเลยอะ
เข้าใจว่าโหมดเลียนแบบไหมฮะ
อย่างน้อยก็อยู่ position เดิมป่าวะ
position เดิมงั้นนี่ก็ position เดิมเลยเออดี
อันนี้คือพี่เปิดมีมเดียวคือพี่ได้โคตรคุ้มแบบ อิ่มอ่ะ
เย้
เอาแล้วไม่แล้วไม่ใช่ที่ตัวเองเปิดด้วยนะ
เออภาพตัวเองใครก็เจอนั้นน่ะ
ผิดตั้งแต่ภาพแรกแล้วแหละ
เอาเรือ
น่ารัก
คือไอ้นี่พี่
คืออะไรอะ
ฉีดเอาอีกแล้ว
เข้าใจเขาว่าโหมดเลียนแบบไหมเนี่ยมันต้องพยายามวาดให้เหมือนภาพก่อนหน้านี้เข้าใจไหม
เห็นไหมอยู่ position เดิมเปล่าวะ
ไม่เกี่ยววะยิ้มไง
ไม่น่าส่งใจส่งใจ
พี่เต้
เอาอีกแล้วทีเดียว
เอ อชอบฉีกอ่ะทำไมไม่วาดหัวร่นเหมือนคนอื่นนะเนี่ยหัดวาดตามคนอื่นดี
คุ้มจริงๆว่ะคนที่เขาใช้มือคุ้มจริงๆ
แย่จริงเลย
หมดแล้ว
โก้
หมดแล้ว
โอ้
เลียนแบบไง
To find in my life, standing off and groove on time. Tokyo breeze and going to relax your feelings when times get too rough. Oh yeah, night and day I'm fading, going to
เฮ้ยได้ตัวเฮดตัวเดียวดีๆไม่ทัน
หรือว่าเนี่ยหมูโดนพิซซ่าแทง
อุ้ย
อีนแม่งนอกเรื่องแน่ๆเลยอ่ะมันมันจะมีสักกี่คนที่วาดหมูอะถามจริง
ใช่มีทีนอ่ะ
แล้วก็จะมีสักกี่คนที่ว่าพี่เต้
นะ
มาเฮ้ยไม่มีพลังมังกรฟ้าดูไม่ได้
วาดยังอ่อนหน้าไปเลยมังกรฟ้ารานี้
โอเคไม่ได้
ไม่รู้
แล้วมันก็กลายเป็นพิซซ่าเว้ยได้เลย
แล้วน้องหมูก็มาเนี่ยโคตรแก่
ว่าหมูทำไม
นี่นี่นะเนื้อของหมูมันจะกลายเป็นพิซซ่าเดี๋ยวนี้แหละ
หมู
เพิ่ม detail ไง
ชอบฉีกกับเราอ่ะนี่น้องแมวแมวเมียว
เปลี่ยนไปหน่อย
ผมไม่ได้วาดแมวเลย
มันต้องมา
เออดี
แมวว่า
อันนี้คือแมวหรือโปเกมอนอะ
แมว
นี่ไง
อะไรอะวะ
มันเปลี่ยนไปแล้ว
มันเป็นโคตรแก่เอาแกเป็นปลากลายเป็นสัตว์น้ำแล้วตอนนี้ อีกแล้วไหนไม่เห็นมีไม่เห็น
ยังจำไม่ได้เลย
โอเคทำไม
โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมไม่มีเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เราผมต้องทำฝันให้เป็นจริงด้วยตัวเอง
ลงเงินมาดิเอ้า
เหลือแค่นี้
เขาวาดรูปตัวเองแท้
วาดตัวเองด้วย
ไม่ได้ดูเวลาลืม
ติดเชื้อร้อนจากพวกเราไปแล้ว
ที่เรากินยาแก้เต้ทุกเช้าเย็นเลยนะ
เลวี่ผมอะปกติเลวี่แต่ว่าทีน
ไม่เคยได้ยินเหรอคนเมามันจะพูดว่าฉันไม่ได้เมาอ่ะคนหลอนก็พูดว่าตัวเองไม่ได้หลอนเหมือนกันนะเต้
แล้วทีนหลอนปะ
หลอนหลอนหลอนเต้หลอนปะ
ไม่
นี่ไง
ไม่ยอม
คนเมาไม่ได้พูดว่าตัวเองเมา
ไม่ยอมรับ
สมิธ
ทำลายกำแพง
ผู้หญิงผมยาวหน้ามาใช่ปะ
ผมสีชมพูอะทีน
เหมือนที่หน้าหน้ามาปะล่ะ
ไม่ไม่มันเรียก skinhead เนี่ย
ฮะ
หลอนละ
ทีนหลอนแล้วทีน
ๆทีน่ะหลอนแล้วตอนนี้
ใช่ทีนหลอนทีนหลอนหลอน
ทีนแม่งโคตรกาก
หลอนด้วยพี่
เหมือนเต้เก็บกดอะเต้แค่อะไรหรือเปล่า
ตามคือแบบไม่
พี่เลวี่นี่เป็นสาววายหรือเปล่า
อืมไม่เชิงค่ะ
คือไม่แต่ไม่ใช่คู่นี้แน่ๆพี่
อาจจะเป็นสาวแซด
เออ
อาจจะเป็นสาวแซดสาว X สาว A
ผมอยากสาวบ้างว่ะพี่
สาวหน้ากูเยอะ กูจะสาวหน้ามึงก่อนเลย
ฉันละเกียดเด็กเส้นดีอย่างเธอจริงๆเลยน่ะ
ที่ผม
เต้ไม่คิดเลยนะว่าเต้จะเขียนอะไรอย่างนี้
ทำเสียงดมกาวหน่อยครับพี่ฟาร์ม
พี่คิดอะไรเนี่ย ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
Lost in paradise, night and day fading now. When times getting rough, access to your love. Lost in paradise.
ขอห้าผู้เขียนหนังสือให้มันสวยหน่อยได้ไหมครับ
เขียนให้ถูกก่อนเต้ขอร้องแหละเขียนผิดบ่อยเหลือเกินเต้ไม่เขียนนรกด้วยลอลิงอ่ะนรกเลยอ่ะ
ก็มันนั้นยังสหัสดีได้เลยพี่
คือโคตรยากอ่ะคือแบบ
รอเรือไม่ได้
เต้ไม่ชอบเขียนคำง่ายๆให้แบบมันผิดอ่ะพี่ไม่เข้าใจ
เรียกอะเรียก
ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
เฮ้ย
ว่ะ
คนหล่อที่ว่ะ
ต้องวาดตัวเองกันหมดแน่
เฮ้ยเน่
เฮ้ย
มองจริง
หรือเปล่า
หล่อจริง
นี่อันนี้
หมอนี่
คนหล่อเท่ไงล่ะ
ดีฉันเองมีแค่ผมเปล่าวะ
อวยเกิน
เป็นสุดหล่อ
อาจจะไม่ว่าเต้แล้ว
ๆอยู่แล้วป่ะ
สี่คนแก่ขอร้องแหละ
แชทอีกแล้ว
แชทดีไม่ได้เล่นแชทเขาจะ
ทำไมมันมีวงแหวนนี่คือตายเหรอ
สวัสดีเองโอ้ยแย่ What the fuck
ก็ว่าดีๆแล้วป่ะ
ดีไม่เล็กนะ
ไม่เล็ก
ช่างแอร์อยู่บัญชี
แอร์ช่างแอร์ถูกแล้วพี่
เอเคหน้าไม่อย่างเด็กเลย
ไอพร
โอ้ยนี่โคตรตั้งใจวาด
ไงวาดแต่คนแรก เขียนไม่เสร็จเนี่ย
ต่อเลยมาสเตอร์
เฮ้ยนี่มันขอพรเลย
อากาศหรือเปล่า
นี่ขอพร
โอ้เรามา
เฮ้ย
ไอพรเดี๋ยว
ผมขี้เกียจวาด
คิดไม่ออกเหมือนกัน
วาดอะไรเป็นสุนัขก็เสร็จ
เต้
ไม่ได้ว่ามันคอตัวเอง
เฮ้ยเต้โคตรโคตรเกเรดิเต้แม่งมุมเดียวกับกูเลย
เฮ้ย กันหรือเปล่าน่ารัก
ใช่
จะได้
ชั่วโมงครึ่ง
จะได้สองชั่วโมงไงทีม
วันนั้น
หนาดิยังไม่รู้
ใครว่าโจโจ้วะ
เยเรเยเรดาเซ
โอ้โห
โนกัตเตรุโนกา
ดิโอ
กัสึคนากาฮิมิวัสึคนัง
วารุโด
เวอร์
โอเลโตเกียว
นาเน่
โรดาโรดาดา
ขอเถอะ อะไรวะเนี่ยเราจะไปต่อยังไงดีอ่าเติมให้มันใหญ่ขึ้นแล้วกัน
หมายถึง
หมายถึงลำแสงพิฆาตมาร
เฮ้ยโอ้โหเกือบไม่ทัน กูทีต้องอ่านบ้างนะคู่มือห้ามฝึกจิต
คู่มืออะไรกันนะพี่
คู่มือที่พี่ใช้บ่อยๆนะที่เป็นแฟนตัวเย็นของลุงก็เลยนะเอ้ย
ตัวเย็นตัวเย็นเลย ผมนี่อยู่ในโรงเลยครับ
จริงเลย
ลืมวาด
รีวิว
จบยังไงดีอ่ะ
บาเซกัน
ไม่ต้องชอบเล่นคนอื่นครับใจอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีใครพูดนะเมื่อกี้พี่พี่พูดอ่ะ
ไม่มีใครเร่งเลยเต้
ไม่ใครเร่งอะไรเลยเต้
คือฉายาหลอนของเต้ไม่ได้มาเพราะว่าโชคช่วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยฟุก Nom Sod เฮ้ยจบแล้ว
ใช่
เฮ้ย
อยาก
บาเซกัน
อยากรู้ว่าเข้าใจที่พวกสื่อไหม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเสียง
ซาสึเกะ
บอก
เฮ้ยงงงงงงแรงขึ้นแรงขึ้นอีกแรงขึ้นอีก
เสียงพี่เขียนว่า
เฮ้ยไหนกันเนี่ย
แรงขึ้นอีก
ยัดเสร็จแล้ว
แตกแล้ว
เขาช้ากันมาแปดหน้าพี่มันมันเหลือแล้วนะ
เขาฝึกอยู่ไงเนี่ยอันนี้คือฝึกไม่สำเร็จนะจ๊ะ
โอเค
โดดแน่เลย ขาอยู่ที่เดิมเออเล่นแม่ง
อยู่ไม่หยุด
โอ้ยังไงวะ
อ๋อไอ้ข้างหลังนี่คือไอ้นั่นเหรอนึกว่าก้อนหินอะไร อืมมาสิ
นี่ได้ยังไงก่อน
ก็ไม่รู้ว่า โอ้โหแสบตา
มันก็เป็นท่าอยู่นะ
โอ้โห แกน่ะ บ้ากันนะ
ถ้าคุณทีนบอกผมผมว่าแก้ตามเราจริง
ยอดยอด
ไอ้ผมไม่เคยดู
ได้เลยไม่เป็นแอนิเมชั่นใช่ไหมได้เลย
แล้วพี่ต่อยคุณโจซาร่าทำไม
มันไม่เป็นแอนิเมชั่นนะเมื่อไหร่มันจะสุดจอทีเนี่ย
ตั้งพลัง
ทำไมหน้าเหมือนฟินทำไมหน้าดูฟิน
เฮ้ยสวย
เฮ้ยสวยนี่สวย
ของจริง
กลางจังหวัดอะไร
ตายซะ
นิ้วเพชรยังไงล่ะ
นิ้วเพชรชี้ใครก็ตาย
นนทกไม่ชอบพระราม
วัดหมด
พระรามขี้โกง
เอา
แต่ไม่ใช่วันนี้
ได้เลย
ไปไม่มือแล้ว
ไม่มือ
อ๋อรู้แล้วไอ้เต้เต้น <laughs> รู้แล้ว น่าจะใช่นะไม่ว่า
แย่
ผู้นำวงการเลย
ทีนี้ก็ผมยาว
เย้
เย้สลับแขนหน่อยสลับแขนหน่อย
น่ารัก
ผมงอก
เออโอ้โอ้
เออหล่อหรือเปล่าหล่อหรือเปล่า
หล่อหรือเปล่าหล่อหรือเปล่า